สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา นำเสนอคลิปบทสนทนาภาษาญี่ปุ่นกันอีกสักหนึ่งเรื่องนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาฟังเสียงจาก เจ้าของภาษากันเลยนะคะ
すみません。アジアストアはどこですか？
アジアストアですか？あそこに白いビルがありますね。あのビルの中です。
そうですか。どうもすみません。
いいえ。
あの、ナンプラーありますか？
はい。あちらにタイ料理のコーナーがあります。ナンプラーは一番下です。
わかりました。どうも。
มาดูกันเลย เริ่มจากประโยคแรกนะคะ
すみません。アジアストアはどこですか？
ขอโทษนะครับ เอเชียสโตร์อยู่ที่ไหนครับ すみませんก็ เวลาเราจะขอความช่วยเหลือเนาะเราก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่า すみませんก่อนเลย อาเจียสโตะ เป็นคาตาคานะเนาะแปลว่าเอเชียสโต ตามด้วยวะโดโคเดสกะถามสถานที่ว่าอยู่ที่ไหน
アジアストアですか？あそこに白いビルがありますね。あのビルの中です。
เอเชียสโตร์เหรอคะ อยู่ตรงตึกสีขาวโน่นนะคะ ร้านอยู่ในตึกนะคะ อาโซโกะนี่ก็คือ อาโซโกะก็คืออยู่โน่นเนาะ ชิโร่ยก็คือสีขาว บีลูก็ตึก ส่วนคำว่า นากะก็แปลว่าข้างใน
そうですか。どうもすみません。
งั้นเหรอครับ ขอบคุณครับ ใช้คำว่าโดโมซุมิมาเซนก็ได้นะคะ แปลว่าขอบคุณ คำว่าขอบคุณนี่ใช้ได้หลายคำแล้วเนาะ โดโมอาริกาโต โดโมซุมิมาเซน
いいえ。
เยก็ไม่เป็นไรค่ะด้วยความยินดีแบบนี้
あの、ナンプラーありますか？
เอ่อมีน้ำปลาไหมครับ น้ำปลา คาตาคานะเนาะ อาริมัสกะก็คือมีไหม เวลาเราจะถามว่ามีอะไรไหมเราก็ สิ่งนั้นแล้วก็ตามด้วยอาริมัสกะ นะคะ
はい。あちらにタイ料理のコーナーがあります。ナンプラーは一番下です。
มีครับ อยู่ตรงมุมอาหารไทยเลยครับ น้ำปลาอยู่ชั้นล่างนะครับ อาจิรานิก็คือ อยู่ตรง ไทยก็ประเทศไทยเนาะ เรียวหลีก็อาหาร คอนนาก็มุม อิจิบังก็ชั้นหนึ่งที่หนึ่ง ชิตะก็แปลว่าชั้นล่างก็คืออยู่ชั้นชั้นที่หนึ่งเลยอยู่ชั้นล่างสุดเลย
わかりました。どうも。
วากาลิมาชิตะโดโมะเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณครับ คำว่าวากาลิมะ คำว่าวากาลิมา <laughs> คำว่าวากาลิมาชิตะก็หมายความว่า เหรอครับ อะไรประมาณนี้แต่ว่าเราแปลคำว่าวากาลิมาชิตะด้วยคำว่าเข้าใจแล้วครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า รับทราบ โดโมะก็ขอบคุณครับ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้ บทสนทนาเกี่ยวกับการสอบถามตำแหน่งแห่งหน ด้วยคำว่าวะโดโคเดสกะแล้ว แล้วก็ถามว่ามีไหมใช้คำว่าคำนามตามด้วยอาริมัสกะ มีอันนี้ไหมมีอันนี้ไหมก็น้ำปลาอาริมัสกะมีน้ำปลาไหมโอเคนะคะ แล้วมีคำไหนอีกบ้างอ่ะ ก็วันละนิดวันละหน่อยเนาะเอาไปลองฝึกพูดฝึกใช้กันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ มาตาเน่。